นะครับคราวที่แล้วก็จับไปเป็นแป๊ะยิ้มนะครับคราวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ
และนี่คือพยูนสตรีทฟู้ดค่ะ โดย
งานในวันนี้ผู้ร่วมประกอบพิธีทุกท่าน ข้าพเจ้าทั้งหลายเฝ้าเจรจา ทูลอัญ
พระตันตาทันตันตวนาคา โล
พี่ไป
อายา พระตันตาสาธุโอโนราชาเทวะพยะตุภวะสัพพะสัตตุไม่กล้าสันติโอ
เลที่ตั้งเรื่องของการสัญจรเรื่องของที่จอดรถ แล้วที่สำคัญเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นักท่องเที่ยวและค่ะโดยการนำของคุณสุพรสุนทองนะคะ ที่อยากจะให้ที่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงความเฮงความปังความรวย3 วันนี้หอบเงินหอบทองกลับบ้านกันไปเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาร่วมกิจกรรมในทุกๆครั้งด้วยสำหรับพิธีการบวงสรวงในตอนนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเพื่อความเป็นสิริพ่อค้าแม่ค้านะคะมา ร่วมบันทึกภาพกับทางท่านนายอำเภอบ้านฉางนะคะริมหาดเลยค่ะเชิญทางด้านซุ้มนะคะคุณยูริเลิฟได้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ สำหรับพยูนสตรีทฟู้ดของเราจัด3 วันนะคะศุกร์ เงินเดือนออกพอดี แล้วก็จะได้พักผ่อนหย่อนใจในวันสุดสัปดาห์แบบนี้พอดีเลยนะคะฉะนั้นในทุกๆเดือนพยูนสตรีทฟู้ดค่ะ คุณอัครชัยเดชมูลนะคะหนังสือพิมพ์กวีนิว
ว่าถือว่าบอกไปแย่แล้วปวดหัว
และในช่วง2 ทุ่มค่ะจะมีการแสดงโชว์ลีลาของเยาวชน แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการแสดงดนตรีฟอล์ก